cafe amazon ทำไมเนี่ย
ดูดิ
เขาโอ้โห นี่ cafe amazon เหรอเนี่ย
ใช่
สาขา flagship store
อยากกินเมนูนี้
ฮะ ที่ไหนก็มีป่ะเมนูนี้ ไปดูที่ที่อื่นไม่มีดีกว่านี่นี่นี่อันนี้ที่อื่นไม่มี อยุธยา signature นี่ไง
อันนี้แหละ
สายไหมไปซื้อได้ตั้งหลายถุงนะ70อ่ะ ไปสั่งกินกันดีกว่า ปี๊ดก่อน โอเค คนเยอะมาก เยอะกว่าสตาร์บัคอีก
ก็ส่งมาเป็นร้อยด้วย
โอ้โห คน เยอะ ไปดูไปต่อคิวเนี่ย อันนี้จุดรับเครื่องดื่ม สั่งตรงโน้น ชื่อเราสั่งทาร์ต ที่นี่มีกาแฟ drip ดีๆด้วยอย่างพ่อเมื่อกี้พ่อสั่งขุนลาว เดี๋ยวเรารอรับเครื่องดื่ม
20 minutes later.
โอ้มาแล้ว ดูเลย อร่อยไหมครับ
โอ้ย
อร่อยนะ สมกับมารอคนเยอะ พ่อชิมกับพ่อดู เป็นกาแฟดริปที่โอเค